แม่คะแม่ซักแล้วนะคะ
ก็แม่บอกแล้วไงว่ายังไม่ได้ซัก
แม่ซักไปแล้วค่ะแม่
แล้วนี่เราจะมาแย่งแม่ทำไม
แม่
เหตุการณ์นี้ทำให้เราสองคนรู้ว่า
จัดการกันเองแล้วกัน
แม่กำลังจะเปลี่ยนไป แม่คะ
แม่พร้อมแล้วลูกจะไปกันเลยไหม
บางครั้งแม่ก็จำเรื่องราวเก่าๆที่เคยสัญญาเอาไว้
ลูก
เรากำลังจะกินข้าวไม่ได้จะไปเที่ยว
อ้าว ไหนสัญญากับแม่ว่าได้งานแล้วจะพาแม่ไปเที่ยวไง
แม่ แต่วันนี้หนูกับพี่ต้องไปทำงานนะคะ
อ้าวเหรอ
บางครั้งแม่ก็ทำอะไรแปลกๆ
แม่กำลังทำอะไรอยู่คะ
ก็แม่ซักรองเท้าให้หนูอยู่ไงพรุ่งนี้หนูต้องใส่ไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
แม่หนูเรียนจบแล้วนะคะ และตอนนี้หนูก็ได้งานทำแล้วด้วย
ไม่นะลูก แม่จำได้ว่าพรุ่งนี้หนูต้องใส่ไปโรงเรียน
งั้นหนูขอซักเองนะคะแม่ บางครั้งแม่คิดว่าเราสองคนยังไปโรงเรียนอยู่
ปอ Pony ตื่นได้แล้วลูกสายแล้ว
แม่ วันนี้วันหยุด
เมื่อคืนหนูก็ทำงานกลับมาดึกจะมาปลุกหนูแต่เช้าทำไมเนี่ย
ปอ Pony เอ๊ะทำไมลูกสองคนนี้ปลุกยากจริงๆนะ ตื่นได้แล้วลูกเดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทัน
และบางครั้ง แม่ก็จำอะไรไม่ได้เลย แม่ทำอะไรอะคะ
อ๋อแม่จะเอาเสื้อผ้าของหนูไปซักให้ไง
แต่แม่เพิ่งเก็บเสื้อผ้ามาวางไว้เมื่อกี้เองนะคะ
จะเก็บได้ยังไงก็ผ้ายังไม่ได้ซักเลยแม่กำลังจะเอาไปซักให้หนูเนี่ย
อีกแล้วนะคะแม่ เดี๋ยวนี้แม่เป็นอะไรคะ แม่จำไม่ได้หรอคะว่าแม่ซักไปแล้ว
นั่นนะสิคะแม่ ถ้าแม่เอาเสื้อผ้าไปซักอีกอะถ้าเกิดฝนตกขึ้นมาแล้วเสื้อผ้าไม่แห้ง แล้วพรุ่งนี้หนูจะเอาเสื้อผ้าที่ไหนใส่ไปทำงานล่ะคะ
อะไรของเราทั้งสองคนเนี่ยนะก็แม่จะรีบไปซักอยู่นี่ไงจะได้แห้งทัน
แม่คะแม่ซักแล้วนะคะ
ก็แม่บอกแล้วไงว่ายังไม่ได้ซัก
แม่ซักไปแล้วค่ะแม่
แล้วนี่เราจะมาแย่งแม่ทำไม
แม่
ฮะแล้วจัดการกันเองแล้วกันแม่ไม่ยุ่งด้วยแล้ว
แม่ดูแปลกๆแบบนี้มาหลายวันแล้วนะพี่ปอ
พี่จะปล่อยให้แม่เป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วล่ะ พี่จะพาแม่ไปหาหมอ
แล้วพี่จะเข้าไปคุยกับแม่เมื่อไหร่ล่ะ
คงต้องรอให้แม่ใจเย็นกว่านี้ก่อน แล้วเราสองคนค่อยเข้าไปคุยกับแม่ คุณหมอคะ ฉันมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ หลายวันมานี้แม่ฉันมีอาการผิดปกติ แม่จำในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ บางทีก็หลงลืมวันเวลาไปหมดเลย
แม่พร้อมแล้วลูก จะไปกันเลยไหม ไปลูก
แม่ เรากำลังจะกินข้าว ไม่ได้จะไปเที่ยว แม่คะ แม่ซักแล้วนะคะ
ก็แม่บอกแล้วไงว่ายังไม่ได้ซัก
แม่ซักไปแล้วค่ะแม่
แล้วนี่เราจะมาแย่งแม่ทำไม
แม่
เท่าที่คุณหมอฟังดูนะครับ คุณแม่คุณเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นอาการเริ่มต้นของโรคอัลไซเมอร์นะครับ
แม่ฉันเป็นอัลไซเมอร์เหรอคะ แล้วฉันต้องทำยังไงบ้างคะคุณหมอ
หมอขอแนะนำนะครับ ถ้าคุณมีเวลาเนี่ยอยากให้ดูแลคุณแม่คุณอย่างใกล้ชิด แต่ถ้าเกิดไม่มีเวลาเนี่ยสามารถพาคุณแม่คุณมาที่สถานดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ได้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
เอายังไงต่อดีคะพี่ปอ
พี่ก็ต้องทำงาน น้องก็ต้องทำงาน เราสองคนไม่มีเวลามาดูแลแม่ พี่ตัดสินใจแล้ว พี่จะพาแม่ไปอยู่สถานดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์
มันจะดีเหรอพี่
นี่เอารูปใครมาไว้ห้องแม่
มันเสียงแม่นี่นะ
มีอะไรเหรอคะแม่
เนี่ยรูปใคร ไม่ใช่รูปพ่อแก
ก็เนี่ยรูปพ่อไงคะแม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ทำไมจะไม่ใช่ล่ะคะแม่ เนี่ยล่ะค่ะลูกพ่อ
เราสองคนคิดว่าแม่จำพ่อไม่ได้เหรอ เอาออกไป เอาไปเลย เอาไป
แม่คะ แม่ใจเย็นๆก่อนนะคะ
แม่ใจเย็นๆก่อนสิคะ แม่ลองดูดีๆสิคะ ผู้ช ชายคนนี้เป็นคนดูแลแม่ และดูแลหนูทั้งสองคน
ตอนที่ผู้ชายคนนี้ยังอยู่ เขาดูแลเราสามคนดีมากเลยนะคะแม่ เขาก็คือพ่อไงคะ
แม่ลองนึกดูดีๆสิคะ
ถึงแม่จะดูแลลูกได้ไม่ดีเท่าพ่อ แต่แม่ก็ไม่เคยทิ้งให้เราสองคนลำบากนะลูก
พี่ตัดสินใจแล้ว พี่จะลาออกจากงานมาดูแลแม่
แต่พี่ทำงานมานานแล้วนะ ให้หนูลาออกมาดูแลแม่เถอะ หนูเพิ่งทำงานมาไม่กี่เดือนเอง แล้วอีกอย่างอ่ะ เงินเดือนพี่ก็เยอะกว่าหนูอีก
อืม งั้นเอาแบบนั้นก็ได้ พี่อ่ะจะเป็นคนทำงานดูแลน้องกับแม่เองนะ
ค่ะพี่ ออกมาเดินเล่นแบบนี้แม่ชอบไหมคะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะแม่ หนูจะพาแม่ออกมาเดินเล่นทุกวันเลยนะ <laughs> แม่ดูตรงนั้นสิคะ <laughs> ฝั่งนี้ค่ะแม่ อึ๊บ <laughs> เก่งมากเลยค่ะแม่ <laughs> แม่คะถ่ายรูปด้วยกันหน่อยค่ะ มองทางนี้นะคะ 1 2 แม่นี่ลืมอีกแล้ว เป็นอะไรเนี่ย รู้สึกปวดหัวจังเลย แม่เราป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์มาหลายเดือนแล้ว รู้สึกว่าแม่จะมีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ ในวันที่เราไม่สบาย สิ่งที่แม่ทำอยู่ทำให้เรารู้ว่าสัญชาตญาณของความเป็นแม่มีอยู่จริง เมื่อแม่รู้ว่าเราป่วย แม่ก็พยายามเข้ามาดูแล ทำเท่าที่แม่ทำได้ในตอนนั้น แม่ แม่หาผ้ามาเช็ดตัวให้ แต่ผ้าที่ใช้เช็ดตัวนั้น มันคือถุงเท้า ถึงแม้แม่จะไม่รู้ว่าถุงเท้าใช้เช็ดตัวไม่ได้ แต่เราก็ให้แม่เช็ดจนเสร็จ เพราะเราดีใจที่แม่ยังเป็นห่วงเรา
แม่ แม่คะ
ขอบคุณนะคะแม่
เราสองคนรักแม่นะคะ
ถึงแม้ว่าแม่จะจำลูกไม่ได้ก็ตาม แต่เราสองคนก็จะรักและดูแลแม่ตลอดไปเหมือนกัน